ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ มีผ้าทอแทบทุกชนิดนะคะ อยากได้แบบไหนผ้าซิ่นหมักโคลนผ้าซิ่นตีนจก ซิ่นเกี๊ยะนะคะ มีหลากหลายราคานะคะ ซิ่นเราดังๆก็จะเป็นงานฝีมือ ซึ่งราคามันจะสูงหน่อยนะคะ อย่างเช่นด้านหลังพวกนี้เป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ ด้านหลังนี้ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 15,000 เพราะว่าเป็นงานที่ใช้ปลายขนเม่นมาล้วงเส้นไหมเส้นฝ้ายแต่ละเส้นนะคะ ใช้เวลาทำต่อผืนก็นานนับเดือน 2 เดือน 3 เดือนค่ะ แต่วันนี้เราจะมาแบบ พอไปได้นะคะ พอเป็นงานทอมือยกดอกนะคะ เป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเหมือนกันคือผ้าซิ่นมุกนะคะ หรือผ้ายกมุกเป็นลายต่างๆ วันนี้เรามาสีเดียวแต่เชิงคนละเชิงนะคะ ก็เรามาดูกันวันนี้มีมาฝาก4ผืนค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นซิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเลย เป็นงานทอยกดอกนะคะ ลายดอกที่ขึ้นนูนขึ้นมานี่คือการยกดอก เป็นงานทอมือที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ทอไปทอมาอย่างเดียว มันจะมีเส้นฝ้ายที่เป็นงานยกนะคะ จะเป็นเส้นยืนที่เป็นเส้นยืนพิเศษนะคะ ในการทอยกดอก วันนี้เรามีมาฝากแค่สีผืน แล้วก็สีเดียวกันนะคะ จะโดดเด่นตรงเชิงค่ะ เป็นผ้าซิ่นนะคะ เป็นผ้าซิ่นผ้ามุก ต่อเชิงตีนจกนะคะ ตัวซิ่นเนี่ยจะเป็น สีน้ำตาลเข้มนะคะ ไม่ใช่สีดำ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ยกดอกสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ ยกดอกสีเหลืองทองแบบนี้ แล้วก็ ตัวเชิงเนี่ยก็จะเป็นตีนจกที่เป็นงานยกดอกไม่ใช่งานล้วงเส้นฝ้ายด้วยปลายขนเม่นนะคะ เราจะให้ดูรายละเอียดเป็นผืนๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ โชว์ทุกผืนรายละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นงานทอมือนะคะ เป็นงานทอมือใช้ระยะเวลานานหน่อย นะคะ เขาจะมีความโดดเด่นสวยงามเห็นไหมคะ ใส่ก็ไม่อ้วนด้วย สีเขาเข้มมาค่ะ ใส่ก็จะไม่อ้วนเห็นไหมคะ ใส่กับเสื้อสีอะไรก็ได้ มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ คนตัวใหญ่ก็ใส่แล้วดูตัวเล็ก เพราะว่าสีเขาเข้ม แล้วก็ดอกเขาชัดเจนมากนะคะ เราเย็บวงให้เรียบร้อย แล้วก็อัดผ้ากาวให้เรียบร้อย จับจองกันมานะคะ ผืนแรกในราคา 2,500 บาทนะคะ งานทอมือเป็นงานศิลปะในท้องถิ่นนะคะ ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อยู่ที่ 2,600 ค่ะ มาดูผืนที่2ค่ะ เห็นไหมคะ สวยทุกผืนนะมันจะต่างกันตรงเชิงนะคะ เชิงนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ตัวซิ่นเนี่ยจะเหมือนกันเลยค่ะ ตัวซิ่นจะคล้ายกันนะคะ ต่างกันตรงเชิงเห็นไหมคะ เชิง ชอบแบบไหนนะสวยทุกผืนเลยใน4ผืนนะคะ พลาดผืนแรกยังมีผืนที่2ที่3ที่4เห็นไหมคะ จะสวยงามทุกผืนค่ะ มีรายละเอียดแล้วก็ดอกเขาจะใหญ่ นะคะ ดอกเขาจะใหญ่ ดอกตรงนี้มันจะเป็นการทอพิเศษนะคะ ปกติเราจะมีเป็นเชิงที่เราขายอยู่ราคา 1,800 ก็จะเป็นอีกแบบนะคะ แต่อันนี้ ดอกเขาเด่นมาก สวยมากนะคะ ให้ดูรายละเอียด สีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลเข้มเลยเห็นไหมคะ เชิงสวย ใครใส่ก็ไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าสีเขาจะเข้มเห็นไหมคะ สวยมากใส่กับเสื้อสีอะไรก็ได้ น้ำตาลเข้มแล้วก็เป็นลายของสุโขทัยนะคะ ลายผ้ามุกเป็นลายของสุโขทัย 2,500 บาทนะคะ รีบจับจองกันมาค่ะ มีน้อยนะคะ เพราะว่าออกช้า อ่ะ มาผืนที่3ผืนที่3ก็คือสีเดียวกันนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลายก็จะสวยๆ เห็นไหมคะ หวานหวาน หวานหวาน สีน้ำตาลเข้ม ถ้าเราตัวใหญ่เราใส่สีเข้มๆ มันก็จะดูตัวเล็กลงนะคะ เพราะว่า สีเขาสดใสหวานด้วย ตัวนี้ออกโทนชมพูนิดๆนะคะ เชิงเขาจะออกโทนชมพูนิดๆ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท จับจองกันมาค่ะ จับจองกันมา สวยงามค่ะ สวยงาม โดดเด่นและสวยงาม แล้วก็งานก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆ อะไรที่มีมาพิเศษ เราก็จะมาทำคลิปนะคะ มานำเสนอกันค่ะ ใครที่มาพบช้า ก็จะพลาดไปนะคะ เราก็จะมีอะไรใหม่ๆ ที่มาใหม่ อ่ะ มาผืนสุดท้าย สีเดียวกันอีกเช่นเคยนะคะ ผืนสุดท้ายก็สีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิม นะคะ สีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเชิงก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ เชิงก็เป็นแบบนี้ เชิงสวยมาก ลายตาเขาใหญ่ เวลาเราใส่ มันก็จะโดดเด่นเห็นไหมคะ ก็จะโดดเด่น โดดเด่นมาก สี่ผืนนี่นะคะ ไปไวมาไวเลยนะคะเนี่ย สวยมากค่ะสวยจริงๆ เอาไปตัดถุงสำเร็จได้เลยนะคะ เป็นผ้าซิ่นสุโขทัย ผ้าซิ่นมุกนะคะยกดอกนะสีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลเข้มแล้วก็เชิง มีความเป็นสุโขทัยนะคะ 2,500 บาทเก็บเงินปลายทาง 2,600 บาทนะคะรีบจับจองมาแจ้งมานะคะว่าผืนที่เท่าไหร่ ท่านดูวันไหนนะคะเราจะเขียนวันที่ไว้ นะคะ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทสีน้ำตาลเข้มนะคะ หมดไปแล้วนะคะ4ผืนค่ะ4ผืนเรามีมาแค่4ผืนเท่านั้นก็ช่วงไหนที่มีอะไรมาพิเศษเราก็จะมาทำคลิปนะคะโดยปกติเราก็จะขายมีหน้าร้านขายอยู่ที่บ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพื่อนๆนะคะอยากแชร์ความสวยงามของจังหวัด ซิ่นจังหวัดสุโขทัยนะคะก็มาชมกันได้ที่ร้านก็มีนะคะซิ่นสวยๆทั้งนั้นเลยอยากได้แบบไหนโทรศัพท์มาถามกับแม่ค้าเองเลยก็ได้นะคะแอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ